ค่ะ
มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องความมั่นคงเมื่อวานนี้ก็ฮือฮากันอยู่เพราะว่าทางผู้บัญชาการ ทหารสูงสุดเนี่ยนะครับพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์
ค่ะ ค่ะ
คือเมื่อวานนี้ก็มีการประชุมนั่นแหละประชุมผบ.
เหล่าทัพค่ะ
เหล่าทัพ มีหลายเรื่องเรื่องแรงงานจะดูแลอะไรกันยังไง
ค่ะ
แล้วนักข่าวก็สัมภาษณ์
อ่า
ท่านผบ.
สสค่ะ
สูงสุดเนี่ยนะครับ ประเด็นก็คือว่าก่อนหน้านี้
อืม
กลุ่มทะลุแก๊สเนี่ยนะครับที่เขามาป่วนที่แยกดินแดงแล้วช่วงนี้ก็ซาซาไปเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เขาปรับ แนว
อ่า
นะแล้วก็ประกาศจุดยืนทำเพจเปลี่ยนชื่อกลุ่ม
ค่ะ
นะจากกลุ่มทะลุแก๊สเนี่ยนะ
ค่ะ
มาเป็นกลุ่มภาคีปฏิวัติประชาชนไทย
ค่ะ
นะแล้วก็พูดถึงเรื่องของการปฏิวัติการตอบโต้รัฐบาลอะไรต่างๆเนี่ยนะหลายคนก็ตกใจเฮ้ยมันทำแบบนี้ได้เหรอ
ประกาศอย่างนี้เลยเหรอ
ประกาศจุดยืนเลยเรื่อง
ค่ะ
ส่งต่อคบไฟแห่งการปฏิวัติเนี่ยภาคีปฏิวัติประชาชนไทยคือ ต่อต้านเผด็จการรัฐบาลรวมศูนย์ทุนนิยมสามานอะไรต่างๆ
นี่เราพูดไปถึงนู่นเลยนะรัฐปัตตานี
มีการแบ่งแยกดินแดน
อ่า
อาณารัฐลันนา
ปลดปล่อยอีสาน
ปลดปล่อยอีสานปลดปล่อยปาตานีอะไรต่างๆเนี่ยคนก็ตกใจนี่มันเป็นกระบวนการแยกดินแดนนี่เป็นกบฏในราชอาณาจักรหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะครับก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปนักข่าวก็เลยเอาประเด็นนี้เพราะมันเป็นประเด็นเรื่องความมั่นคงไปถามท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุด
อ่า ค่ะ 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 อืม ค่ะ ท่านก็ตอบว่าอันนี้เป็นการแสดงออกภายใต้ข้อกฎหมายแต่ลำดับแรกเนี่ยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจตำรวจเป็นผู้ปฏิบัติการอยู่นะคะถ้ามีเรื่องที่มันไปกระทบถึงความมั่นคงแล้วและสุดท้ายปลายทางที่กระทบกับเอกราชอธิปไตย อันเนี้ยกองทัพค่อยจะขยับดำเนินการแต่ลักษณะการเคลื่อนไหวดังกล่าวก็ยังคงเป็นการใช้สิทธิในการแสดงความเห็นมากกว่าคือแค่พูดก็ยังไม่ได้ทำท่านก็บอกแบบนี้เพราะฉะนั้นกองทัพจะยังไม่ยุ่งนะคะเป็นหน้าที่ของตำรวจอันนี้ก็เป็นวิธีการปฏิบัติอยู่แล้วเป็นหน้าที่ของตำรวจเบื้องต้นอยู่แล้วนะคะ
ยังไม่ได้ทำ ครับ